ฉาวช่างภาพ MUT ล่วงละเมิดนางงามผู้เข้าประกวดล่าสุดโดนแล้วเกือบ สิบ ราย เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ที่สน.ลุมพินี นางสาวสรัญญาหวังสุขเจริญ หรือทนายนิด้าพานางงามผู้เข้าประกวดเวที Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด รอบ สามสิบ คนสุดท้ายวัย สิบเก้า ปี พร้อมทีมงานอายุ ยี่สิบสาม ปีอีกราย แจ้งความกับร้อยตำรวจโทเมธาทานสุขม่วง รองสารวัตรสอบสวนสน.ลุมพินี ให้ดำเนินคดีช่างภาพในกองประกวดที่กระทำอนาจารโดยกรณีของนางงาม เกิดที่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมา และโรงแรมในย่านลุมพินี ระหว่างการเก็บตัวเมื่อวันที่ เก้าถึงสิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา ส่วนทีมงานเกิดเหตุสวนนงนุชจังหวัดชลบุรีวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา ทนายนิด้ากล่าวว่ามีช่างภาพในกองประกวดล่วงละเมิดทางเพศนางงามและทีมงานคนอื่นๆ โดยฉวยโอกาสที่ได้ใกล้ชิดน้องๆในกอง ซึ่งตนเชื่อว่าทางกองได้คัดกรองคนดีแล้วแต่พฤติกรรมอื่นๆนั้นพูดตามตรง ไม่ทราบว่าจะเข้ามาทำผิดกฎหมายหรือทำอะไรที่มันฉวยโอกาสหรือไม่ ทั้งนี้พอปุ้ยปิยพร แสนโกสิก ผู้อำนวยการกองประกวด Miss Universe Thailand ทราบเรื่องก็ติดต่อตนมาเพื่อให้ตัดวงจร แต่ยังมีอีกหลายคนที่ถูกกระทำ แล้วยังไม่พร้อมมาแจ้งความในวันนี้ จากนี้จะทยอยเข้ามาโดยบางส่วนไปแจ้งความที่โรงพักอื่นแล้ว เบื้องต้นมีผู้เสียหายเกือบสิบคน ทั้งในกองประกวดและที่อื่น ทนายนิด้ากล่าวอีกว่าพฤติกรรมของช่างภาพคือจะจับก้นหน้าอกและพยายามปลุกปล้ำ และยังเคยกระทำลักษณะเดียวกันที่กองประกวดอื่นในหลายท้องที่ ทั้งโรงแรมในย่านลุมพินี เขาใหญ่ และจังหวัดชลบุรี หนักสุดคือถูกข่มขืนหนึ่งราย มีการแจ้งความไว้ที่สน.คลองห้า ตั้งแต่กลางเดือนธันวาคม สองห้าหกสาม ซึ่งมีการออกหมายจับแล้ว พบว่าเป็นผู้ก่อเหตุรายเดียวกัน ทั้งนี้ยืนยันว่าไม่ใช่การสมยอม โดยบางรายก็ถูกถ่ายคลิปแบล็กเมล์ด้วย เบื้องต้นตำรวจรับแจ้งความไว้พร้อมส่งตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเพื่อนำผลตรวจมาประกอบสำนวนคดี ก่อนดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายอีกครั้ง ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ